สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Genshin Impact โดยวันนี้ผมจะมาแก้กลไกในดันเจี้ยนหนทางแห่งความสงบผมชื่อซะอย่างกับพระพุทธศาสนา โดยพอคุณเข้ามาในดันเจี้ยนแล้วคุณก็จะเจอแท่นหิน ตรงนี้ครับ มีอยู่ทั้งหมด ห้า จุด ซึ่งคุณจะต้องจุดมันให้ถูกตามลำดับ ไม่อย่างนั้นมันจะแก้กลไกไม่เสร็จแล้วก็จะวนลูปจุดไปเรื่อยๆ เริ่มแรกให้คุณมาจุดตรงจุดนี้ก่อน และใช้ skill ธาตุดิน ต่อมาให้คุณจุดอันทางซ้าย
岩の重さは安心できます。
พอจุดเสร็จก็เดินมาอันทางซ้ายอีกทีหนึ่ง คุณจะใช้ตัวละครหลักที่เปลี่ยนเป็นธาตุดินก็ได้ครับ มันอัน cooldown skill มันจะว่องไวกว่า แต่ที่ผมใช้โนเอลก็เพราะว่าไอ้ดันเจี้ยนอันนี้ถ้าเกิดไม่เอาดาบใหญ่มาด้วยเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากมากในการจะสู้กับไอ้พวก monster ที่มีเกราะดิน พอคุณจุดเสร็จให้คุณกลับไปจุดอันแรกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
きれいにしませんと。
แล้วกลไกก็จะถูกปลดล็อก แล้วก็จะมีสะพานสีทองปรากฏขึ้นมา ให้คุณเดินมาตามทางครับ แล้วคุณก็จะเจอกับไอ้แท่งหินอีกอันหนึ่ง
任せてください。
พอจุดได้ปั๊บ ไอ้พวก monster มันก็จะปรากฏขึ้นมา แล้วก็มีเวลานับถอยหลังด้วย ให้คุณจัดการมันให้ได้ก่อนเวลาจะหมด นี่แหละครับ สาเหตุที่ผมต้องเอาโนเอลมา เพื่อจะไม่ทำลายไอ้พวกโล่หินของไอ้ monster พวกนี้
任せてください。これが運命です。
พอคุณจัดการ monster ตัวสุดท้ายได้ก็เป็นอันเคลียร์ดันเจี้ยนเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันยากก็ตรงแค่กลไกตรงจุดแรกเท่านั้นครับ ที่เหลือมันก็ง่ายๆ หากคุณชอบคลิปของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเราติดตามชมกันได้ สวัสดีครับ